สวัสดีพี่น้องลูกหลานสู่ผู้สู่คน ลุงจารย์ศรีมายามพี่ยามน้องมื้อนี้ ก็มีนิทานก้อมมาฝากพี่น้องหลายเรื่องอยู่ เป็นสิบๆ เรื่องพุ้นล่ะ นิทานก้อมเรื่องทำอิดที่ลุงจารย์ศรีสิเล่าสู่พี่น้องฟังนี่ มีชื่อว่า แล้วแต่ท่านขุนโจรสิพิจารณา โปรดสังเกต บ่แม่นโจรธรรมดาเด้ ขุนโจร ก็เป็นเรื่องโจรปล้นรถโดยสารนี่ล่ะ นั่งอยู่นี่เนี่ย มีไผเคยนั่งรถโดยสารแล้วถืกโจรปล้นแหน่ มีบ่ โอ้ แม่ใหญ่เตี้ย เคยนั่งรถโดยสารแล้วถืกโจรปล้นเนาะ เอาฟังเบิ่งเด้อ มันสิคือเหตุการณ์ที่แม่ใหญ่เตี้ยถืกโจรปล้นบ่ เรื่องนี้เนาะ เรื่องแล้วแต่ท่านขุนโจรสิพิจารณานี่ก็มีอยู่ว่า มีโจรอยู่ก๊กหนึ่ง มื้อหนึ่ง โจรก๊กนี่มันก็วางแผนสิปล้นรถโดยสาร ขุนโจรก็ใส่สมุนคนหนึ่งละไปโบกรถ ทำเป็นผู้โดยสารธรรมดาเนี่ย โชเฟอร์เห็นผู้โดยสารโบกรถก็ต้องจอด ก็เป็นธรรมดาของโชเฟอร์
นั่งอยู่กับที่ซื่อๆ บ่ต้องตกอกตกใจ นี่คือการปล้นธรรมดานี่ละ ถ้าบ่มีการขัดขืนก็บ่มีหยัง แต่ถ้าขัดขืน ตายลูกเดียว เพราะฉะนั้น อย่าให้พวกเขาต้องเปลืองลูกปืน
ขึ้นชื่อว่าโจรอาชีพมันก็คือปล้นน่ะเนาะ ปล้น ฆ่า แต่ว่าขุนโจรซุมนี้นะ มีสันดานผิดกับขุนโจรซุมอื่นๆ เด้ คือนอกเหนือจากสิปล้นฆ่าแล้ว มันก็ยังมีข่มขืนแถมนำอีก สำหรับแม่ญิง แล้วมันก็บังคับให้โชเฟอร์เนี่ยแล่นเข้าไปในทางเปลี่ยวเส้นหนึ่ง เข้าไปในป่า
เลี้ยวเข้าถนนทางหน้าฮะ บ่เลี้ยวตาย
มัดโชเฟอร์ไว้ พวกผู้ชายลงรถให้หมด ตีมึงมาอุ้มผู้หญิงไว้ เร็ว เอาทีละคน เอาไป หัวรถ เฮ้ย มา ปลดออก ปลดออก ไป อย่ายึกยัก เอาออกมาให้หมด
นั่งลง นั่งลง ตาย
ไปเร็ว ออกมาหมด เร็ว หยิบออกมาเร็ว นี่ เอาผู้หญิงสี่คนลงมา ไป บ่ต้องย้านดอก บ่ได้ฆ่าได้แกล้งดอก ขอนอนนำซื่อๆ หากผู้ใดขัดขืน ฆ่าตายหมดกันเลย ตายดีนะ ตัดซับมึงเอา
ขุนโจรกับลูกน้องสามคนรวมเป็นสี่คนนี่ก็พาแม่ญิงสี่คนนั้นเข้าไปในป่า จัดการข่มขืน หลังจากขุนโจรกับลูกน้องสามคนนี่ข่มขืนแม่ญิงสี่คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็พาออกจากป่า เอามาขึ้นรถ
สิให้หยังก็เราก็ได้ มัดสี่คนเอาไว้ ซุมผู้หญิงที่เหลือ ลงรถให้หมด เร็ว
ทีนี้คนที่บ่ถืกมัดก็เหลือแม่ญิงอยู่ห้าคน ในจำนวนห้าคนนั้น มีผู้หนึ่งยังนั่งอยู่ท้ายรถ เป็นผู้เฒ่า
เร็ว
ท่านขุนโจร ท่านขุนโจร โปรดละเว้นแม่ใหญ่ลาวไว้จักคนแหน่เถาะ ลาวเฒ่าแล้ว อย่าข่มขืนลาวเถาะ
หยุด บักโซเฟอร์ เรื่องนี้มึงอย่าเสือก บ่แม่นเรื่องของมึง เรื่องนี้แล้วแต่ท่านขุนโจรสิพิจารณา
หยุด บักโซเฟอร์ มึงอย่าเสือก บ่แม่นเรื่องของมึง เรื่องนี้น่ะ แล้วแต่ท่านขุนโจรสิพิจารณา เรื่องนี้ยังบ่จบเด้ อยากฟังต่อบ่ หลังจากที่ขุนโจรได้ฟังโซเฟอร์วิงวอนร้องขอแล้ว ขุนโจรก็เกิดสำนึกในบาปบุญคุณโทษ มันแม่นคือโซเฟอร์เว้าอีหลีเว้ย ขุนโจรก็เลยเกิดสำนึกบาป
เฮาเห็นดีนำโซเฟอร์ เฮาสำนึกบาปบุญคุณโทษ เฮาบ่ข่มขืนเจ้าดอก
ขุนโจร จะแม่นมึงชั่วสมความเขาว่ามึงเนาะ
เขาว่าจั่งใด
บ่มีสัจจะในหมู่โจร
เอ๊ะ เรื่องนี้อีหลีมันก็เป็นนิทานกล่อมสำหรับ ผู้ใหญ่ฟังเนาะ เด็กๆ น้อยๆ นี่ฟังฮู้เรื่องบ่เนาะ เรื่องมันนั่น ฮู้เรื่องบ่บักหล้า เอา ถ้าฮู้เรื่องให้ลุงจารย์ศรีถามแหน่ เป็นหยังแม่ใหญ่เตี้ยลาวจั่งซี้หน้าด่าโซเฟอร์
เพราะว่าแม่ใหญ่เตี้ยอยากได้ผัว
อ้าว แสดงว่านิทานกล่อมเรื่องนี้สื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้ เรื่องต่อไปนี่อยากให้ถืกอกถืกใจลูกหลาน เด็กเล็กเด็กน้อยนะ สิเอาเรื่องหยังดี
ม่วนเด้อ ม่วนเด้อ
เอาเรื่องซื้อผีปอบ
ถืกใจ ถืกใจ
แต่มันอยากเป็นตาย้านนะในเรื่องนี้ สิฟังบ่ล่ะ
ฟัง
ฟังแล้วสินอนหลับบ่ล่ะคืนนี้
หลับ
อ้าว เรื่องซื้อผีปอบนี่ก็มีอยู่ว่า แม่ใหญ่เจียม เจ้าของฮ้านซำ ลาวถืกไทบ้านเขาลือเขาซาว่าลาวเป็นปอบ บ่มีลูกบ่มีผัว อยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ฮ้านลาวนี่ พอค่ำลงแลงมานี่ เงียบกริบ บ่มีไผกล้าย่างผ่านหน้าฮ้านลาวเลย ย้อนว่าย้านลาว ทีนี้แลงมื้อหนึ่ง แม่ใหญ่เตี้ย <laughs> ลาวก็เฮ็ดหยังอยู่หยังกินสู่พี่น้องที่มายามลาว อาหารก็มีผัดเผ็ดหมูป่า ผัดบักแตง ผัดเผ็ดนี่มันต้องมีนมสดมาใส่แม่นบ่ แบบไทยเลยล่ะ ผัดบักแตงก็ต้องมีไข่มาใส่ ทีนี้ขณะที่แม่ใหญ่เตี้ยลาวกำลังปรุงอาหารอยู่ ลาวคิดขึ้นมาได้ว่าลาวขาดเครื่องปรุงอยู่สามอย่าง
หำ หำ หาแม่แน่ ซื้อหัวหอม 5 บาท นมสดรสจืดกล่องหนึ่ง ไข่ไก่สองหน่วย อ้าว แม่ใส่เป็นหยังคือบ่ไปล่ะ
ข้อยย้านผีปอบ
คนรุ่นใหม่คืออย่างมึงก็ยังสิงมงายอยู่เนาะ บักหำ เอาไปซื้อมา คันผีปอบมันสิแตกแดกมึงอีหลีกะ มึงก็ฟ้าวแล่นมาบอกกู สิเสกคาถาไปปราบมันเอง กูนี่ล่ะแม่ผีปอบ
ซื้อหยังแน่ก็แม่
บ่ล่ะ ข้าจะย้านมึงก็เลยบ่จื่อ ซื้อหัวหอม นมสด ไข่ไก่
ซื้อหัวหอม นมสด ไข่ไก่
คันมึงย้านมึงลืม มึงก็ย่างท่องไปติล่ะ
บักหำนี่มันก็ฉลาดเติบอยู่เด้ มันก็มีเทคนิคในการจื่อมันอยู่เด้ ย่างไปก็เฮ็ดจั่งซี้ไป เอามือซี้หัว ซี้นม แล้วซี้เป้ากางเกง ไปจั่งซี้ล่ะ จนเอาไปสวนทางกับหมู่นักเรียนโรงเรียนเดียวกัน
มึงเฮ็ดหยังของมึงวะบักหำ กูท่องแล้ว กูสิไปซื้อ กูย้านกูลืม มึงสิไปซื้อหยังวะ ซื้อหอม นมสด ไข่ไก่ อีหยังของมันว ซื้อ ซื้อ
มื้อนี้เอาเรื่องชาร์ปเคิร์ฟโค้งอันตรายซะก่อน ทุกคนเคยเดินทางคือสิเคยเห็นป้ายโค้งอันตรายอยู่เนาะ เคยเห็นบ่ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า มีเสี่ยวเขยเขยฮักคู่หนึ่ง ผู้หนึ่งน่ะเป็นคนลาว ผู้หนึ่งน่ะเป็นคนไทย หมอคนลาวน่ะมายามเสี่ยวไทย ทีนี้เสี่ยวลาวกับเสี่ยวไทยก็เลยพากันไปเที่ยว เสี่ยวลาวนี่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ของหมู่ หมู่ก็บ่ขัด อยากให้เสี่ยวลาวขี่ ส่วนเสี่ยวไทยนี่ก็นั่งซ้อนท้าย ข้างหมู่ ก็ขี่ไป ทีนี้พอมาเห็นป้าย ป้าย
เสี่ยว เสี่ยว ป้ายข้างหน้าเพิ่นว่าจั่งใดเสี่ยวน่ะ
เสี่ยวไทยก็บอก เขตชุมชน ลดความเร็ว หมอเสี่ยวลาวก็ลดคันเร่งเลย ขี่ไป เออ มึงมีหยังมึงก็บอกกูเด้อเสี่ยวเด้อ
เสี่ยว เสี่ยว มีหยังโตก็บอกเฮาโลดเด้อเสี่ยว เฮาอ่านโตไทยบ่ค่อยถืกปานใด
หยังถามเฮาโลด
อันป้ายทางหน้าเพิ่นว่าจั่งใดเสี่ยวนั่นน่ะ
อุบัติเหตุบ่อยครั้ง โปรดระมัดระวัง
โอ้ เมืองไทยนี่จะแม่นดีเนาะ มีหยังเพิ่นก็บอกให้ฮู้เบิดซุอย่างซุแนว แน่ ป้ายข้างหน้าเพิ่นว่าจั่งใดอีกล่ะเสี่ยวน่ะ ว่าจั่งใดก่อ ว่าจั่งใดก่อ
โค้งอันตราย
โอ้ย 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 มึงคือว่าโค้ง มึงว่าข้างหน้าโค้งอันตราย กูก็ซื่อมาโลดแล้ว นี่ขนาดซื่อมายังส่ำนี้ ถ้าโค้งอันตรายมันสิส่ำใด เอ้า
โค้งอันตราย เสี่ยวลาวก็บ่โค้งแค่นั้นแล้ว ซื่อไปเลย
ขี่ซื่อไปเลย
รถตกข้างทาง ตีลังกาพลิกหงาย พากันลุกขึ้นมาเจ็บคิงกระเดิดเลย เสี่ยวไทยนี่มึนแฮง โอ้ย บักปอบเอ้ย มึงเป็นหยังมึงจั่งบ่โค้ง เสี่ยวลาว กะมึงบอกกูโค้งอันตราย กูก็ซื่อมาโลดแล้ว นี่ขนาดซื่อมายังส่ำนี้ ถ้าโค้งอันตรายมันสิส่ำใด คิดเอา
ละเว้นแม่ใหญ่ละไว้จักคนแน่เถาะ
เรื่องใบขับขี่เนี่ยเขาคงบ่พอสิเดาออกเนาะ ก็ต้องเป็นเรื่องระหว่างตำรวจกับคนขับรถนั่นละ
โอเค ก็สิแม่นขันปากเบี้ยวติ
เก่ง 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 แฟนพันธุ์แท้เพชรพิน ตำรวจกับคนขับรถนั่นละ คู่สร้างคู่สมอมตะนิรันดร์กาล เรื่องก็มีอยู่ว่า โซเฟอร์ บ่ฮู้โซเฟอร์อีหลีนะ อ้าว จบ
หยุด หยุด กูจับได้คาหนังคาเขาเลย ไปเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าให้ข้อยไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านโทษ ข้อยอายไทบ้านไทเมืองเขา เว้ากันอยู่นี่ล่ะ
แล้วสิเอาจั่งใดล่ะ
เอาจั่งซี้ ข้อยสิเสียค่าปรับไหมให้ เจ้าสิเฮ็ดหยังข้อยก็เอา
เอาอยู่นี่ติ
เอาอยู่นี่ล่ะผู้ใหญ่เอ้ย
คันจั่งซั้นข้อยสิไปปรับไหมเจ้าอยู่เทิงเฮือน ไป
โอ้ย อาวสวนเอาจั่งซี้สา สิปรับไหมอีหยังข้อยก็ปรับอยู่หม่องนี่ล่ะ อย่าให้ข้อยขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเถาะ อาวสวนสิเฮ็ดจั่งใดกับข้อย ข้อยก็ยอมหมด อีหลีบ่ มา คันจั่งซั้นก็ขึ้นไปเฮือนนำกัน ไปปรับไหม อาวสวนก็ปรับไหมอีติ๋ม ต่อมาอีกมื้อหนึ่ง เอ้า ได้ยินเสียงขอกแขกขอกแขกอยู่ล่ะ ลาวก็เลยลุกขึ้นมาส่องเบิ่ง อ้าว อีติ๋มอีกแล้ว แล่นลงมา
โอ้ มันยังบ่ฮู้จักเข็ดจักหลาบตั๊ว สาวติ๋มนี่ โอ้ ไป สิพาไปปรับไหมอีก ไป
อีนี่บ่ฮู้จักเข็ดบ่ฮู้จักหลาบนี่เหรอ หลอยได้ทุกมื้อทุกเว็น ไป ขึ้นไปเสียค่าไหม นับจากมื้อนั้นเป็นต้นมา สาวติ๋มก็มาลักบักพริกพ่อใหญ่สวนทุกมื้อทุกมื้อ พ่อใหญ่สวนก็ปรับไหมสาวติ๋มทุกมื้อทุกมื้อ โดนเป็นเดือน จนมามื้อหนึ่ง
ชาวสวน ข้อยมาลักเก็บบักพริก ชาวสวน ข้อยมาลักบักพริกเจ้าอีกแล้ว ชาวสวน ข้อยมาลักบักพริกเจ้าอีกแล้ว
ลักโลด กูปรับใหม่มึงบ่ไหวแล้ว อีเตี๋ย ลักไปเบิดสวนสา กูปรับใหม่มึงบ่ไหวแล้ว อีเตี๋ย